สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมมหาแหม่งครับมื้อนี้ ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับผมก็มาเยี่ยมชมพื้นที่เนาะ นะครับผมเนาะเขตราบลุ่มภาคกลางมื้อนี้บรรยากาศฝนตกครับ บรรยากาศฝนตกปล่อยๆที่จริงตกมาตั้งเมื่อคืนแล้วครับ ตกตั้งเมื่อคืนแล้วต่อเนื่องนะครับผมตกยาวตกเยอะนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ลิ่นๆเนาะนะครับผมตอนนี้ก็มีลิ่นๆ แล้วก็ จังที่เห็นเนาะนะครับผมมื้อนี้ผมออกมาเบิ่งท้องไร่ท้องนานะครับผมเนาะจากที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเรานะครับผมทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ได้ทำการเกษตรไปนะครับผมเฮ็ดไร่ไถนา ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนตกครับ ช่วงฤดูฝนตกก็มีการพักการทำนาอยู่นะครับผมเนาะโดยโดยธรรมชาตินะครับผมก็จะมีการพักการทำนาซึ่งก็จะไปเริ่มทำอีกทีหนึ่งช่วงหลังออกพรรษานะครับเนาะนะครับผมหลังออกพรรษาเนื่องจากว่านะครับเนื่องจากว่าเขตที่ราบลุ่มภาคกลางนะครับผมเนาะโดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมเนาะตรงนี้เป็นทุ่งรับน้ำเขาเอิ้นทุ่งรับน้ำนะครับผมเนาะเป็นอย่างที่เอิ้นว่าทุ่งรับน้ำนะครับเนื่องจากว่า เมื่อนะครับผมเมื่อฝนฟ้าตกนะครับผมในช่วง ฤดูฝนนะครับผมก็คือ ช่วงประมาณเดือนกันยายนถึงตุลาคมนะครับผมช่วงนี้สิเป็นช่วงที่ฝนชุกนะครับผมโดยธรรมชาติเบื้องครับผมจากที่บรรยากาศเนาะนะครับผมน้ำคลองหรือ พื้นที่ท้องไร่ท้องนาโดยทั่วไปนะครับผมเนาะ นะครับมันก็สิเห็นว่าตอนนี้ เกษตรกรเองนะครับผมปล่อยพื้นที่แปลงนะครับผมให้มีให้ให้ว่างเปล่านะครับผม เนื่องจากว่าบางทีฝนตกทางภาคเหนือค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็น้ำเหนือก็จะปล่อยลงมา ซึ่งแน่นอนว่าตรงทุ่งรับน้ำเองก็จะ เป็นพื้นที่ที่ต้องสำรองไว้ให้น้ำเหนือนะครับผมว่าพักอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ทุกด่านทุกประตูนะครับผมเนาะจะถูกกันเพื่อที่จะกักอยู่ตรงนี้ไม่ให้น้ำนั้นไหลเข้าสู่เมืองกรุงนะครับผมก็ไล่ไปตั้งแต่ด่านนนทบุรีซึ่งเป็นด่านหน้านะครับผมเนาะของภาคกลางนะครับผมเนาะด่านนนทบุรีด่านปทุมธานีนะครับผมเนาะพักออกไปทางด่านฉะเชิงเทรานะครับผมซึ่งอ่าฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งทาง อ่า มันเขาสิบ่ให้น้ำเข้าไปในกรุงเทพก็แล้วกันนะครับเนาะนะครับผมตรงนี้ก็เลยกลายเป็นทุ่งรับน้ำรับนานแค่ไหนนะครับผมรับจนกว่า น้ำเหนือไหลก็รับนานนะครับผมจนกว่ามันสิแห้งจนกว่ามันสิทำนาได้ในฤดูถัดไปนะครับผมดังนั้น โดยธรรมชาติแล้วนะครับผมเนาะตรงนี้ ก็สิเฮ็ดนาในช่วง หลังออกพรรษาอีกเทื่อนึงนะครับผมเนาะ นะครับตีกลมๆว่าสักประมาณ ปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเนาะตรงไหนเป็นที่ดอนก็สามารถที่ทำได้ก่อนตรงไหนเป็นที่ลุ่มก็จะรอจนกว่าน้ำที่จะน้ำมันยุบมันแห้ง จนพอที่สิทำนาได้ถึงจะเริ่มการ หว่านกันอีกที่หนึ่งนะครับผมเนาะซึ่งก็จะไปเก็บเกี่ยวในช่วงประมาณเดือน กุมภาพันธ์มีนาคมนะครับผมเนาะสังเกตนะครับผมตอนนี้ ซ้ายขวานะครับผมเป็นที่โล่งเลยนะครับผมเป็นที่โล่งเลยนะครับผมที่ไม่ทำกันก็เนื่องจากว่า มันมันเสี่ยงเนาะเสี่ยงที่จะน้ำท่วมนะครับผม เสี่ยงที่จะน้ำท่วมแล้วก็ทำให้ผลผลิตเสียหายนะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางภาคอีสานเขาเนาะถ้าเป็นทางภาคอีสานนะครับผมเนาะตอนนี้ก็เขากำลังอยู่ในช่วงแตกกอกำลังงามเลยครับเด้อนะครับผมเนาะก็ ดูแลรักษากันไปนะครับผมเนาะมีน้ำมีทาแล้วนะครับผมเนาะใส่ปุ๋ยให้เขางามนะครับผมเนาะก็ดูแลรักษากันไปเด้อนะครับผมเนาะผู้ใดที่เฮ็ดให้ไถนายับปล่อยปะแปลงนะครับผมเนาะฤดูนี้นะครับผมเป็นฤดูที่เพลี้ยก็มีนะครับผมเนาะหนอนก็มีนะครับผม ดังนั้นมันสำรวจตรวจแปลงครับถ้าเกิดว่าเจอการระบาดของเพลี้ยของโรคของหนอนนะครับผมเนาะก็เราต้องหาวิธีการป้องกันและกำจัดต่อไปเนื่องจากว่าปีหนึ่งนะของคนอีสานเองนะครับผมเฮ็ดเฮ็ดนาได้ทีเดียวเนาะนะครับ ดังนั้นผมมองว่าเราควรที่จะรักษาให้มันได้ผลผลิตอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมอย่างน้อยๆเราจะได้ไม่เสียเวลาเปล่า เด้อครับเด้อนะครับผมเนาะก็ ผู้ใดที่มีคำถามเพื่อที่อยากรู้ว่าเฮ้ยป้องกันจังใดดูแลจังใดนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้เนาะนะครับผมเนาะต่างที่ที่ผมบ่พูดไปเลยบ่บอกไปเลยเนื่องจากว่าต่างที่ต่างพื้นที่ มันก็ดูแลต่างกันครับมันก็เลยบอกเป็นสูตรบ่ได้นะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาใดอยู่นะครับผมเนาะก็ต้องมานั่งเล่านั่งคุยกันก่อนนะครับผมเพื่อที่จะรับรู้ปัญหาก่อนที่จะเข้าไปถึงกระบวนการการป้องกันและกำจัดในเรื่องของเอ่อ ทองไฮทองหน้านะครับผมโรคแมลงต่อไปนะครับเด้อนะครับผมเนาะก็มื้อนี้นะครับบ่มีอย่างไรครับผมมานั่งเว้าบรรยากาศให้กันฟังนะครับผมเนาะก็ได้ยินข่าวว่าทางภาคอีสานเองนะครับผมตอนนี้ก็ ฝนตกค่อนข้างหลายนะครับผมเนาะฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับผมหลังจากที่อ่าเมื่อ สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเนาะต่างคนต่างไปเก็บเห็ดนะครับผมตามโคกตามป่านะครับผมซึ่งก็ได้เห็ดได้หยังกันค่อนข้างหลายก็เป็นเอ่อหนึ่งวิถีนะครับผมหนึ่งวิถีการใช้ชีวิตของคนทางภาคอีสานเลยครับผมหรือจริงๆแล้วคนเหนือก็ก็ประมาณเดียวกันนะครับผมเนาะฟ้าฝนนะครับผมมีความสำคัญค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็การทำการเกษตรหรือการอยู่กินการอยู่อาศัยของวิถีชุมชนวิถีคนทั่วไปด้วยครับเด้อนะครับผมดังนั้นมื้อนี้ผมก็ ที่จริงว่ามีเรื่องเล่าอย่างหลายดอกนะครับผมเนาะก็เอาเห็นบรรยากาศฝนตกนะครับผมแล้วก็คิดฮอดว่าโอ้ยสมัยหาปูหาปลานะครับผมเนาะหาปูหาปลากะไป น้ำทองไฮทองหน้านะครับผมเนาะหนานี่เนาะนะครับผมทางบ้านเฮาเองก็มีการจับปูจับปลานะครับผมหาอยู่หากินกันไปนะครับผมเนาะก็เป็นหนึ่งวิถีธรรมชาตินะครับผมเนาะที่อาศัยใจเพิงกันมานะครับผมบ่ว่าสิเป็นทางคนก็ดีนะครับผมเนาะทางธรรมชาติก็ดีก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันนะครับผมเพื่อความอยู่รอดต่อไปนะครับผมเนาะคนรักษาธรรมชาติธรรมศาสตร์ก็ให้การดูแลเฮาได้คือกันนะครับผมเนาะก็วันนี้ผมเอาเรื่องราวนะครับผมเนาะฝากข่าวไปถึงสุขุโซนกันแล้วกันนะครับเด้อนะครับผมเนาะให้รักษาสุขภาพเจ้าของนะครับเด้อนะครับผมอย่าตากฟ้าตากฝนเนาะนะครับผมเนาะก็มัน เสี่ยงที่จะเป็นไข้นะครับผมยิ่ง มีโรคระบาดด้วยซึ่งมันก็น่าเป็นห่วงนะครับผมเนาะก็เลย ก็ให้ทุกคนนะครับผมรักษาสุขภาพก็แล้วกันนะครับผมเนาะแป้งด้านหน้านี้นะครับผมเนาะด้านหน้าด้านขวานี้เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตรงนี้ มีการตีที่เห็นเขียวๆนั่นบ่แม่นว่านเขาเด้อครับ ที่เห็นเขียวๆนั่นก็คือมันเป็นมันเป็นไอ้นี่ครับ เอ่อ คือบ้านบ้านเพิ่นนี่เอิ้นเอิ้นลูกข้าวนะครับผมเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือข้าวที่มัน มันโลนนะครับผมหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับผมเพิ่นก็เอารถนะครับผมมาตีไว้นะครับผม อันนี้ตีทิ้งไว้ซื่อๆนะครับตีทิ้งไว้เพื่อที่จะให้วัชพืชมันตายนะครับผมเนาะแล้วก็รอฝนมานะครับฤดูหน้าแล้วค่อยสิทำการเฮ็ดใหม่นะครับผมเด้อนะครับผมอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับผมเนาะที่เอามาฝากให้ดูก็แล้วกันนะครับเนาะนะฮะอ่ะเอาเป็นว่ามื้อนี้นะครับผมเนาะผมกะบ่มีหยังหลายแล้วนะครับผมเนาะกะฝากข่าวให้สุขุสุขคนนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพนะครับผมให้ดีเด้อนะครับผมเนาะอย่าจะได้มีแนวบ่ดีมาแถวมาผ่านกันแล้วกันเด้อครับเนาะนะครับผมมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับผมก็บรรยากาศฝนตกฝนลิ่นนะครับเด้อนะครับผมเนาะด้านหน้าเพิ่นก็เอ่อเก็บผักบุ้งนะครับผมเนาะเก็บผักบุ้งนะครับกำลังแพ็คผักบุ้งขายอยู่นะครับผมก็มีหลากหลายนะครับผมการเกษตรเนาะอ่ะโอเคครับผมครับมื้อนี้ขอลาไปกับบรรยากาศฝนตกฝนลิ่นกันแล้วกันเด้อครับเด้อนะครับผมเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าพอกันใหม่ครับกับบรรยากาศที่ถ้าเจอแนวใดดีๆนะผมสินำมาฝากพี่น้องเฮาอีกเช่นเคยเด้อครับเด้อนะครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ